สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคิดชื่อก่อนค่ะ ก็จะแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักค่ะ นี่ก็เป็นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู นะคะ สีเหลืองค่ะ สีขาวก็เป็นเนื้อทรายตาระฆังค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีคลิปนี้ถ้าชอบคลิปของป้าศรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าศรีนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ อันนี้เป็นเนื้อทรายตาเพชรนะคะ เราก็ตัดที่ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน สาม เซนติเมตรค่ะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนำมาคล้องเส้นที่สามค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบนของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะเส้นสุดท้ายค่ะ สอดล็อกไว้เลยค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ก็ได้สี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยเส้นล่างของสี่เส้นนี้นะคะ ลงมา เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะเส้นที่จะหยิบขึ้นมาทับไม่มีแล้วนะคะ ก็เหลือสามเส้นด้านบน เราก็หยิบเส้นล่างของสามเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดทั้งเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ก็สอดเข้าช่องที่หนึ่งก็ไปโผล่ช่องที่สามนะคะ แล้วก็รวบมาค่ะเราก็ดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ กระชับแล้วเราก็พลิกมาแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จับขึ้นมาสี่เส้นแบบนี้นะคะ หยิบเส้นทางขวาค่ะพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ ก็จะทำเหมือนเดิมจนครบทุกเส้นเลยนะคะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ก็เหลือสามเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นทางขวานะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็มาโผล่ในช่องที่สองนะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็มาโผล่ในช่องที่สามนะคะ เราก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็มาดึงด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่อง แบบนี้นะคะ ไปตามแนวเขาค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ก็เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ดึงให้กระชับขึ้นอีกค่ะ ก็จะประมาณนี้ กระชับแล้วเราก็จะมาตัดปลายส่วนเกินออกไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำกลีบ ในส่วนของกลีบนะคะ อันนี้สีสีเหลืองนี่นะคะ เป็นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู สีขาวก็เป็นเนื้อทรายตาระฆังนะคะ เราก็จะตัดมา สีละแปดเส้นนะคะ เราก็จะทำเป็นเส้นคู่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในใต้ปลายที่เราตัดเหลือไว้นะคะ จะเข้ามาประมาณตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวป้าศรีสอดให้เสร็จแล้วเรามาดูกันใหม่นะคะ ก็สอดครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จะทำเป็นเกสรด้านในนะคะ จับแบบนี้ค่ะ พลิกแล้วก็โค้งมาแบบนี้ค่ะ เราก็จับปลาย สอดเข้าไปในเส้นของเขาเองนี่ค่ะ แล้วก็เฉียงมาโผล่อีกช่องนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ จับปลายสอดเข้าไปใต้เส้นของเขาเองเลยค่ะ ก็เฉียงมาโผล่อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะมาจัดให้เขาเท่ากันสวยงามค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาสอดลอดไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ จับโค้งมาด้านหน้าค่ะ เราก็สอดในกลีบถัดไปค่ะ ไม่ต้องข้ามค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ กลีบต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งมาด้านหน้าค่ะ สอดในกลีบถัดไปเลยค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะ จับปลายเท่ากันด้วยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นที่จะสอดก็อยู่ด้านในนี่นะคะ ไม่ใช่ข้างนอกนะคะ เราก็จะจัด ให้กลีบเขาเท่าๆกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ตะแคงมาแบบนี้ค่ะ จับเส้นข้างหน้าเราเลยค่ะ จับ โค้งมาทางซ้ายแบบนี้นะคะ จับปลายให้เท่ากันค่ะ โค้งกลับมาค่ะ เราก็จะสอดเข้ามาในเส้นนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนค่ะ เราต้องจับปลายเขาเท่ากันนะคะ ไม่งั้นดึงมาแล้วเส้นเขาไม่เท่ากัน นี่เส้นที่เราข้ามไปนะคะ ก็จับ พลิกมาทางซ้ายเหมือนเดิมค่ะ จับปลายให้เท่ากันค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้เลยนะคะ จับ ชี้มาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ จับปลายให้เท่ากันค่ะ สอด ในช่องถัดมาค่ะ เราข้ามไปหนึ่งเส้น เส้นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยจัดอีกทีนึงค่ะ เอาไว้หลวมๆก่อนค่ะ จับชี้มาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ เส้นนี้หนีไปก่อนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราไม่หยิบเส้นนี้หนีก็ได้นะคะ เราก็สอดไปเลยค่ะ แต่เราก็จะมองไม่เห็น มันก็ต้องยกหนีขึ้นมาค่ะ เส้นต่อมาเลยค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะต้องสอดเข้าไปในกลีบแรกก่อนนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่อง สอดมาก่อนค่ะ เราก็ได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาจัดค่ะ เรามาดูก่อนค่ะ ก็ยังไม่เท่ากันนะคะ จัดให้เขาเท่ากันค่ะ ก็เท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็จะหยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ โค้งไปด้านล่างค่ะ สอดย้อนขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จับพลิกกลับมาแบบนี้ค่ะ โค้งมาเป็นกรวยแบบนี้นะคะ เราก็จะสอด ในช่องถัดมาคือหน้าเส้นที่เราสอดขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะ จับพลิกมาค่ะ แล้วก็ทำเหมือนกัน ทุกเส้นเลยนะคะ โค้งเป็นกรวยค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ โค้งมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เราก็จะมาจัดให้เท่ากันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ดูว่ากลีบไหนไม่เท่าเราก็จะจัดให้เท่าค่ะ จากนั้น เราก็จะ ตัด ปลายออกจะเก็บปลายค่ะ ให้เหลือสามเซนติเมตรนะคะ ไม่ต้องเหลือยาวกว่าสามเซนติเมตรนะคะ เราก็จะสอดขึ้นด้านบนเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ สอดไปตามแนวแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้สวยงามน่ารักค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณ ท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ